แกฉันว่าเรื่องน้ำขิงกับท่านประธานอะเหมือนเรื่องที่แต่งในนิยายเลยเนาะ
อืมท่านประธานใหญ่กับน้องใหม่ในบริษัทดูโรแมนติกเหมือนกันนะ
ฉันว่าหาทางลัดให้ตัวเองก้าวหน้าสิไม่ว่า
หรอแต่ฉันว่านะบางทีมันอาจจะเป็นก้าวแรกของการนำพาไปสู่รักแท้ก็ได้นะ
โอ้ยไม่หรอกฉันว่าอย่างน้ำขิงนะก็เป็นได้แค่ของเล่นของคนรวยแค่นั้นแหละไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยแค่เอาตัวเข้าแลก
เออ ท่านประธานคะ อาหารดูน่าทานดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ้าว คุณน้ำขิง ทานข้าวกับบอสเสร็จแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ดีครับ
คุณปวีณคะ น้ำขิงไปได้ยินข่าวเมาส์เกี่ยวกับ
คุณน้ำขิง กับบอสใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันไม่จริงเลยนะคะ น้ำขิงกับท่านประธานไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย น้ำขิงก็ไม่รู้ว่าข่าวพวกนั้นมันมาได้ยังไง แต่ที่น้ำขิงรู้สึกไม่ดี ก็คือมีคนมาพูดลับหลังท่านประธานแบบนั้น คุณปวีณ ช่วยพูดกับท่านประธานให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าไม่ต้องให้น้ำขิงขึ้นมาที่นี่แล้ว
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองคุยดู
จริงๆนะคะ
จริงสิครับ ขอตัวนะครับ
แปลกจังเลยนะ จู่ๆวันนี้หลิวก็มาชวนพี่กินข้าวด้วย
จริงๆก็แค่อยากขอบคุณพี่บีมนะคะที่คอยช่วยเหลือหลิวเรื่องงาน
หลิวไม่เห็นต้องลำบากขนาดนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าหลิวขาดเหลือ หรืออยากได้อะไรเพิ่ม หลิวมาเคาะที่ห้องพี่ได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณพี่บีมนะคะ แต่ แค่นี้ก็ช่วยเหลือหลิวมากพอแล้วค่ะ
อาหารมาแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจำได้ว่าผมสั่งเป็นซูฟิลี ไม่ใช่มักกะโรนีนะครับ
แต่ออเดอร์ที่จดไว้
ถ้าแค่จดอาหารแค่นี้ยังจดผิด ก็ไม่ต้องหวังว่าจะไปทำอะไรที่มันดีกว่านี้ได้เลย
งั้นเดี๋ยวผมรีบไปแจ้งพ่อครัวให้ทำให้ใหม่นะครับ ขอโทษนะครับ
หลิว แล้วก็ เรื่องที่หลิวโดนแม่พี่ด่าที่ร้านเมื่อวันก่อนอะ หลิวแค่ไปหาอะไรกินจริงๆใช่ไหม
อ๋อ วันนั้นหลิวไปนับ
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ อ๋อเรื่องใบเสนอราคา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพี่คุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ ครับผม
ดูคุณน้ำขิงคิดมากนะ เรื่องข่าวลือนั้นนะ
คงต้องใช้เวลา กว่าที่เด็กคนหนึ่งจะเรียนรู้ว่าโลกข้างนอก มันโหดร้ายกว่าในมหาลัย
รุก แล้วแกจะทำไงต่อ ลุกค่าย
โอ้ บะหมี่รอบดึกเปล่า
ไม่ไหวอ่ะอยู่ดีๆก็ป่วยอ่ะ
เอาเหรอเป็นอะไรมากไหมอ่ะ กินยาหรือยัง แล้วมีอะไรกินไหมเดี๋ยวน้ำขิงไปซื้อให้ปะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แค่ไปกินบะหมี่เป็นเพื่อนแกไม่ได้แค่นั้นเอง โทษทีนะ
ก็คนป่วยอยู่จะให้ถอดสังขารลงมากินได้ไงเรา จริงด้วย โอ้ แกนี่ฉลาดที่สุดในโลกเลย ขอบใจมากนะเพื่อนเลิฟ หายไวๆนะจ๊ะ โอ๊ย ฮัลโหลแม่ อ๋อเปล่า พอดีว่าน้ำขิงไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ ฝากบอกท่านประธานหน่อยได้ไหม ว่าวันนี้น้ำขิงคงจะขึ้นไปคัดผักไม่ได้แล้วแหละ จ้า ขอบคุณมากเลยนะแม่
พี่สมศักดิ์คะ พี่สมศักดิ์คะ ผู้หญิงที่เดินเข้าไปเมื่อกี้ค่ะเธอเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ คุณลิก้า เธอเป็นคนสนิทของท่านประธานนะครับ เห็นว่างๆ เธอก็เลยแวะมาหานะครับ แต่ผมไม่รู้อะไรมากนะครับ
คนสนิทท่านประธานเหรอคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณลิก้าเธอลงมาเนี่ยพี่สมศักดิ์ช่วยบอกจีน่าหน่อยนะคะ พอดีว่า จีน่ามีธุระจะคุยกับเธออะค่ะ
ครับครับ
พี่สมศักดิ์คะงั้นเดี๋ยวพี่สมศักดิ์ช่วยโทรมาเบอร์นี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวจีน่าให้เบอร์ไว้นะคะ นี่ค่ะเบอร์จีน่านะคะ ถ้าเธอลงมาแล้วโทรบอกจีน่าด้วยนะคะ
ครับ
พี่สมศักดิ์เดี๋ยวค่ะแล้วก็ นี่ค่ะเอาไว้ทานขนมนะคะ
ครับครับ
อย่าลืมโทรบอกจีน่านะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะบอส บอสคะ น้ำขิงโทรมาแจ้งว่าวันนี้ไม่สบาย กลางวันนี้ไม่ขึ้นมานะคะ
เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฉันไม่ได้หวังจะเป็นคนนั้นของเธอ